สวัสดีครับวิดีโอนี้ก็จะมาสอนการใช้งาน ฟังก์ชันเชิญ คนถูกใจโพสต์มากดถูกใจแฟนเพจนะครับก็คือแฟนเพจนะครับ ก็คือต้องเป็นแฟนเพจของเรานะครับ ยกตัวอย่างนะครับแฟนเพจของผมก็คือ Adverra นะครับ โอเคให้เราเข้าแฟนเพจตัวเองนะครับ ทีนี้ลองสังเกตนะครับ คนที่มาไลค์โพสต์นะครับลองคลิก ตรงคนที่มาไลค์โพสต์นะครับเราจะเห็นนะครับ อ่ามันจะมีปุ่มเชิญนะครับบางอันนั่นหมายถึงว่าคนคนนี้เขา ยังไม่ได้ มากดถูกใจแฟนเพจแล้วนะครับแต่เขามากดถูกใจโพสต์เรา ซึ่งเราสามารถกดปุ่มเชิญแบบนี้ได้นะครับแบบปกติก็จะเป็นการเชิญเขา การเชิญนะครับจะสามารถทำได้มากสุด หนึ่ง Account สามารถเชิญได้มากสุด ห้าร้อยคำขอนะครับรวมหมดทุกเพจสมมติคุณมีสี่เพจอย่างเงี้ยครับคุณทำแบบเนี้ยทุกเพจก็รวมกันได้มากสุดห้าร้อยนะครับ พอถ้าเกินปั๊บเนี่ย Facebook มันก็ขึ้นแจ้งแล้วครับว่าคุณทำเยอะเกินไปก็รออีกยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ทำได้อีกนะครับ จะได้ทุกๆ ห้าร้อยคำขอนะครับ ทีนี้วิธีการทำนะครับ เวลาเราเข้ามาในโพสต์เรายังไม่ต้องเปิดโปรแกรมก็ได้นะครับ ทีนี้เราก็มาดูโพสต์นะครับโพสต์ไหนที่เรามีไลค์เยอะๆอย่างเงี้ยนะครับเราก็ ให้เราคลิกขวาแล้วก็เปิดในแท็บใหม่นะครับ คลิกขวาแล้วก็เปิดในแท็บใหม่แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราค่อยมาเปิดโปรแกรมนะครับ ทีนี้อันนี้มันไลค์น้อยนะครับเดี๋ยวผมจะ เอาโพสต์ที่มันมีไลค์เยอะๆนะครับ คุณอาจจะใช้ ฟังก์ชัน Extract Feed ก็ได้นะครับเพื่อดึง โพสต์ ของแฟนเพจคุณว่าโพสต์ไหนมีไลค์เยอะมากที่สุดอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็เอามายกตัวอย่างเช่นอันนี้ผม ดึงไว้นะครับ โอเคผมก็ copy ไปนะครับแล้วก็เอาไปเปิด ก็คือคุณสามารถเข้าไปในเพจของคุณแล้วก็ คลิกขวาที่โพสต์ที่ต้องการได้เลยครับอย่างตรงนี้นะครับอันนี้ก็คือโพสต์นะครับ โพสต์ของแฟนเพจที่ผมมีไลค์เยอะนะครับผมก็เปิดขึ้นมานะครับผมก็คลิกขวานะครับที่คนไลค์นะครับ แล้วก็ เปิดลิงก์ในแท็บใหม่นะครับ มันก็จะเปิดขึ้นในแท็บใหม่ สังเกตตรงนี้นะครับตรงนี้อาจจะเป็นเขียนว่าเพื่อนเพื่อนนะครับให้เรา คลิกตรงดูเพิ่มเติมนะครับเราจะเห็นเป็นเชิญเชิญนะครับแบบนี้คือแสดงว่าเราทำถูกแล้วนะครับ โอเคพอขึ้นแบบนี้นะครับ ให้เราเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ โอเคเปิดโปรแกรมขึ้นมา จากนั้นคลิกที่ปุ่มนะครับเชิญคนถูกใจโพสต์ มากดถูกใจแฟนเพจของเรา ตรงนี้คือเวลา delay นะครับอาจจะใส่เป็นหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ เพราะส่วนมากไม่มีผลอะไรอยู่แล้วนะครับจากที่ผมทดสอบก็ ไม่ว่าจะช้าจะเร็วใส่จะช้าจะเร็วก็สามารถเชิญได้มากสุดห้าร้อยคำขอนะครับต่อวัน ทีนี้ขึ้นแบบนี้นะครับก็กดเริ่มส่งคำเชิญ นะครับสังเกตนะครับตรงนี้ มันจะเริ่มกดให้อัตโนมัตินะครับเราก็ปล่อย คุณสามารถ ย่อหน้าต่างนี้ลงก็ได้นะครับ หรือว่าไปใช้แท็บอื่นเล่น Facebook อะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าต้องเปิดแท็บนี้ไว้นะครับมันก็จะทำงานของมันไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ ส่วนปุ่มเพิ่มเติมนะครับที่มันในกดได้เห็นไหมครับแบบนี้ ถ้าเยอะเกินไปมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ผมเคยส่งไปก่อนหน้านี้แล้วครับแล้วก็จะขึ้นแบบนี้นะครับก็ให้เราปิดโปรแกรมไปเลย ฟังก์ชันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ